เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเอง และในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารของตัวเกม iDentity V กันครับ เมื่อวานนี้ทางด้านของทีมงานมีการปล่อยภาพโปรโมทเป็น Hunter หรือผู้ไล่ล่าคนใหม่ล่าสุดในโลก iDentity V ออกมา จากข้อมูลที่ผมได้รับมาจากเว็บไซต์จีน ตัวละครนี้มีชื่อ Night Watchman ที่แปลว่าคนเฝ้ายามตอนกลางคืน ส่วนเว็บไซต์รัสเซียจะใช้ชื่อว่า Night Watch เท่านั้นฮะ แต่ถ้าเกิดจะแปลให้สลัดสลวยหน่อยอาจจะใช้คำว่าอัศวินรัตติกาลก็ได้ หรือว่านักล่ายามราตรีก็ได้เช่นเดียวกันครับ คราวนี้เดี๋ยวเรารอ confirm จากทีมงานว่าตัวละครนี้จะชื่ออะไรกันแน่ครับ จากรูปร่างหน้าตาที่ผมเห็นแวบแรกเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น hunter หรือผู้ไล่ล่าเพศหญิง สวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตมี hood และก็มีคล้ายๆกับหูกระต่ายอยู่ด้านบน ถ้าเกิดมองดีๆอาจจะมองว่าเป็นหูค้างคาวก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาด้านล่างจะสวมใส่เป็นกางเกงขายาว รองเท้าบูทแล้วก็มีการใส่คล้ายๆกับ Skyrunner อยู่ด้วย คราวนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ของเขาครับ จะเป็นขวานที่ทำจากไม้แล้วก็จะมีตะเกียงติดอยู่กับอาวุธของเขาด้วย คราวนี้เราลองมาคาดเดาความสามารถของ Hunter ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามากันดูหน่อยฮะ โดยเพจ Identity V Thailand ได้มีการปล่อยคำอธิบายเกี่ยวกับ Hunter ตัวใหม่ว่า ระแวดระวังรอบกายของคุณไว้ให้ดี เพราะความมืดมิดกำลังปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านแห่งนี้ วิ่งหนีไปและมองหาสถานที่ซ่อนตัวให้ดี เพราะผู้ล่าคนใหม่เขาได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว อัศวินลาตรีมาเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้เข้ารูปเข้ารอย และเขาจะปรากฏตัวในวันที่ 2 มีนาคม 2566 นี้ฮะ จากคำอธิบายผมคิดว่า Hunter ตัวนี้อาจจะต้องเล่นกับช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ความมืดและความสว่างฮะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกไว้เลยว่ายังเดาไม่ออกจริงๆ ว่า skill เขาจะออกมาแบบไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยว่าตัวนี้จะทำอะไรได้นั่นเองฮะ Hunter ตัวใหม่จะเข้าเซิร์ฟ test วันที่ 17 กุมภาพันธ์หรือว่าวันศุกร์ที่กำลังจะถึง และจะเปิดให้สุ่มในลูกแก้วกาชาในวันที่ 2 มีนาคมนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้เข้าเซิร์ฟ test ครับผมจะไปเล่นในเซิร์ฟ test แล้วก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูนะว่าความสามารถเขาคืออะไรครับ หรือถ้าเกิดทีมงานมีการปล่อยวิดีโอ skill ของ Hunter ตัวใหม่ล่าสุดออกมา ผมก็จะมาแปลเป็นไทย แล้วก็อธิบายให้ทุกคนได้ฟังครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนั่นเอง คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับ มาแจ้งข่าวสารว่ากำลังจะมี Hunter หรือผู้ล่าคนใหม่เข้ามาใน iDentity V ขอให้เล่นง่ายๆ และโหดๆครับผม คนเล่น Hunter จะได้มากขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ผมจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ